ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะก็มาดูกันถึงเรื่องของแนวทางการจัดตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วย LongCOVID นะคะซึ่งทางด้านของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้เผยถึงแนวทางการจัดตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วย LongCOVID นะคะโดยจะแบ่งแนวทางการจัดการออกเป็น6ด้านด้วยกันก็คือ 1. ด้านการให้บริการ 2 ก็คือด้านบุคลากรที่ให้บริการ 3. ระบบสารสนเทศในการดำเนินการ 4. การเข้าถึงระบบผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการนะคะ 5. ระบบการเงินการคลังแล้วก็ 6. ภาวะผู้นำการอภิบาลค่ะซึ่งแนวทางการจัดตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยLongCOVID นะคะก็คือการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยLongCOVIDในโรงพยาบาลทุกระดับเลยนะคะโดยให้บริการแบบผู้ป่วยนอกผ่านการนัดหมายการรับบริการหรือว่าให้บริการผ่านระบบแพทย์พบแพทย์ทางไกลหรือว่า telemedic clinic นะคะ ทั้งคลินิกLongCOVIDแล้วก็คลินิกเสมือนจริงส่วนรูปแบบของคลินิกเนี่ยนะคะก็จะให้บริการแบบผู้ป่วยนอกผ่านการนัดหมายการให้บริการหรือว่าการรับบริการผ่านระบบการพบแพทย์ทางไกลทั้งคลินิกLongCOVIDแล้วก็คลินิกเสมือนจริงโดยสถานที่แล้วก็วันเวลาเนี่ย ในการจัดตั้งในสถานพยาบาลทุกระดับนะคะโดยเฉพาะในหน่วยบริการระดับปฐมภูมิ ก็เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วซึ่งจะเปิดปิดตามเวลาราชการนะคะหรือว่าอาจจะมีการดำเนินการเฉพาะวันโดยเน้นระบบการนัดหมายล่วงหน้านะคะ